สวัสดีครับ คุณผู้ชมทาง MassAutoCar วันนี้ผมอัศนีพิอุดมมาทำหน้าที่แทนพี่เบิร์ดอีกแล้ว เรามา test รถกันที่สนามพีระเซอร์กิตที่พัทยานะครับผมด้านหลังของผมเนี่ยจะเป็นรถ 4 คันนะครับที่มา test ในวันนี้ ก็จะมี BYD Seagull ที่เป็นน้องเล็กนะครับผมแล้วก็มี BYD M6 BYD Sealion แล้วก็ BYD DENZA D9 ที่เป็น MPV ของเขาเลย ไปอุ้ย ร้อยแล้ว โคตรเร็ว เก็บอาการดีเฉยถ้าแบบขับ เจอพื้นถนนไม่เรียบ นี่แบบถ้าแบบซื้อไปใช้ในเมืองนะแจ๋วเลยคันเล็กๆ และนี่ก็เป็นคันแรกที่เราได้มาลองขับกันเลยนะครับผมของวันนี้จะเป็น MPV ไฟฟ้าของ BYD เลยนั่นก็คือ Denza D9 นะ คันนี้เขาถือว่าเป็น Luxury MPV ของเขาเลยนะครับ ซึ่งตัวมอเตอร์ของเขาเนี่ยจะมีพละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 275 กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 470 นิวตันเมตร แล้วกำลังมอเตอร์สูงสุดของทางด้านหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ 230 กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุดมอเตอร์หน้าจะอยู่ที่ 360 นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์หลังเนี่ยจะอยู่ที่ 45 กิโลวัตต์ และแรงบิดสูงสุดของมอเตอร์หลังจะอยู่ที่ 110 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 นะครับ สามารถทำได้ภายใน 6.9 วินาที ความจุแบตเตอรี่สูงสุดอยู่ที่ 103 กิโลวัตต์อาวนะครับ ระยะทางที่เขาเคลมไว้ต่อการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยจะอยู่ที่ 580 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC มาดูที่การตกแต่งนะครับ บริเวณทางด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า เขาจะเป็นแบบปิดทึบไปอย่างนี้เลยนะครับ แต่เขาจะมีการตกแต่งเข้ามา ก็คือบริเวณด้านหน้าเนี่ยเห็นไหมครับ จะเป็นสีดำเงา แล้วก็จะมีการ เล่นด้วยการที่เป็นสีโครเมียม แต่โครเมียมของเขาเนี่ยจะเป็นโครเมียมแบบพรีเมียมเลยนะครับ เพราะว่าโครเมียมของเขาอ่ะมันจะไม่ได้เป็นแบบสะท้อนตามาก มันจะเป็นโครเมียมที่ออก เป็นคล้ายๆ ถ้าใครนึกออกก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับตัว Everest Platinum มันจะไม่สะท้อนตามากนะ เนี่ยทำให้ตัวรถดูพรีเมียมรวมถึงบริเวณคิ้วด้านบนเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันเลย ครับ ส่วนนี้ก็เป็นโลโก้เขาบริเวณไฟหน้าโอ้ไฟหน้าเขานี่ก็โดดเด่นใช้ได้เลยนะ เป็นไฟหน้าแบบแยกส่วนนะครับผม แล้วบริเวณไฟหน้าเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยเป็น daytime running light นะครับผมแล้วมันก็ลากยาวไปจนถึงด้านล่างตรงนั้นเลยนะ โอ้โห เป็นไง เฉพาะไฟหน้าเนี่ย และการตกแต่งบริเวณโคมไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นการตกแต่งเป็นสีเงินนะ ตัดกับสีดำแล้วเขาจะมีแบบเป็นสีทองแดงแซมเข้าไปด้วยบริเวณโคม 2 อันด้านในนะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณไฟเลี้ยว นี่มีการตกแต่งเป็นสีดำเงา แล้วก็ไม่ได้มีการเจาะอะไรไปข้างหลังนะ มีเซ็นเซอร์ทั้งด้านหน้าทั้งหมด 4 ตำแหน่งนะครับผม บริเวณกล้องหน้าอยู่ตรงนี้ แล้วเขาก็จะมีกล้องทางด้านบนนะ กล้องทางด้านบนเนี่ยจะเป็นกล้องที่ทำงานร่วมกันกับระบบช่วยเหลือการขับขี่ของเขาที่มีมาให้ ระบบช่วยควบคุมตัวรถให้อยู่กึ่งกลางเลน Adaptive Cruise Control พร้อมกับ Stop and Go นะครับผม ก็จะทำงานผ่านกล้องตัวนี้เลยนะครับ มิติตัวรถนะครับผมจะยาวที่ 5,250 มิลลิเมตรนะครับ กว้างอยู่ที่ 1,960 มิลลิเมตร สูงอยู่ที่ 1,920 มิลลิเมตรนะครับผม ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 3,110 มิลลิเมตร ส่วนล้อนะครับจะเป็นล้อ 18 นิ้ว เป็นสี two-tone นะ สีดำเงา แล้วก็ตัดด้วยสีเงินอย่างนี้ ยาง 235 60 R18 นะครับผมเป็น Continental Premium Contact นะ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผม แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง อย่างนี้เลย นี่เห็นไหมมีกล้องด้วยเพราะว่ารุ่นนี้ก็มีกล้องรอบคันแน่นอนอยู่แล้ว รถจีนนี่พลาดไม่ได้เลย มี blind spot ให้ ส่วนประตูบานหลังนะครับผม จะเป็นแบบ auto slide อย่างนี้เลย เป็นรถ MPV นะ ขึ้นลง เนี่ย เบาะเป็นเบาะแบบ captain seat นะ นั่งสบายมาก แล้วเขาก็จะมีเป็นเหมือนแท็บที่เอาไว้ควบคุมอะไรต่างๆ อยู่ตรงนี้เลยนะ แล้วเขาก็จะมีหน้าจอ 12.8 นิ้ว อยู่บริเวณด้านหลังอย่างนี้เลยนะฮะ เอาไว้ให้ผู้โดยสารตอนหลังใช้ นี่มีช่องเป็นเหมือนช่องเก็บของอยู่ตรงนี้ นี่ ช่องเก็บของแบบสัมผัสออกมาอย่างนี้เลย นี่ก็เป็นระบบสัมผัสเลยนะตัวนี้ ช่องวางแก้ว 2 ตำแหน่ง นี่นะ แล้วเขาก็จะมีแบบเป็นช่อง wireless charge นี่ รองรับสูงสุดถึง 50 วัตต์เลย เป็น wireless charge แต่ก็เป็นชาร์จเร็วเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB Type A อีก 1 ตำแหน่งตรงนี้ ด้านท้ายโดดเด่นเลยเห็นไหมไฟท้ายของเขาโอ้โห เป็นไง แล้วก็ยาวเป็นปื้นไปถึงตรงนู้นเลย มีคำว่า Denza อยู่ตรงนี้ กล้องมองหลัง การตกแต่งเขาก็จะเป็นแบบโทนเดียวกันหมดเลยนะ ก็คือสีโครเมียมเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าด้านๆหน่อยนะ มันจะไม่ได้เป็นแบบสะท้อนเงามาก แล้วก็มีคำว่า EV AWD นะเขาเป็นขับเคลื่อน 4 ล้อคันนี้ แล้วทางฝั่งนู้นก็จะเป็น Denza D9 แต่ยังเป็นภาษาจีนอยู่ คันนี้ที่เราได้ขับเนี่ยเป็นพวงมาลัยซ้ายนะ เวลาขับนี่ก็อาจจะแบบว่า ไม่ค่อยถนัดนิดหน่อย เพราะว่าปกติแล้วบ้านเราขับพวงมาลัยขวาไง
สำหรับการขับขี่ของ Denza D9 พวงมาลัยมีการควบคุมได้ดี แม้ตัวรถจะใหญ่แต่ก็ยังควบคุมให้ผ่านอุปสรรคไปได้อย่างไม่ยาก และช่วงล่างเวลาเข้าโค้ง ตัวรถไม่โยน มีความนิ่ง แต่ช่วงล่างจะค่อนข้างแข็ง เวลาผ่านพื้นผิวถนนที่ไม่เรียบ ในช่วงอัตราเร่ง 0 ถึง 100 แม้ตัวรถจะเคมา 6.9 วิ ซึ่งก็ถือว่าเร็วเลย แต่ตัวรถไม่ได้มีการกระชาก ออกตัวไปอย่างนุ่มๆ ให้ความสบายต่อผู้โดยสารด้านในได้ดี
แล้วมากันที่ภายในครับผม นี่ภายในก็ หรูหราเลยนะ คันนี้มาพร้อมกับลำโพง Dyna Audio การตกแต่งเขาเนี่ยเขาบุหมดเลยนะ จะมีแค่แบบเนี่ยตรงเนี้ยไม่ได้บุ แต่คือตรงที่เราแบบเอื้อมถึงเนี่ยมันก็บุไว้หมดเลย แล้วก็มี Head Up Display มาให้ด้วย กระจกตัดแสงอัตโนมัติ มีกล้องยิงถ่ายเข้ามาในห้องโดยสารด้วยนะครับผม นี่ ที่บังแดด โอ้ใหญ่เบ้อเร่อเลย แล้วก็มีไฟมาให้ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็นี่เลยหน้าจอรถจีน หน้าจอตรงกลางนะครับผมขนาด 15.6 นิ้ว แล้วเขาก็จะแยกส่วนกันเลยกับหน้าจอผู้ขับขี่ หน้าจอผู้ขับขี่เนี่ยจะอยู่ที่ 10.25 นิ้วนะ การตกแต่งของเขาเนี่ยเห็นไหมก็จะมีลายไม้เพิ่มความหรูหรา มีการบุเขาเล่นสีนะ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มใช่ไหม อันนี้เขาก็จะมาเป็นสีน้ำตาลอ่อน สีออกแทนๆนะ นี่บริเวณนี้ก็ตกแต่งด้วยเป็นสีดำ มี wireless charge ให้ หัวเกียร์เป็นแบบคริสตัลนะ สวยเลย บริเวณตรงนี้ก็ตกแต่งเป็นสีดำเงา แต่เนี้ยข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันจะเป็นรอยง่ายนะ ทุกคน คือถ้าใครซื้อไปก็อาจจะต้องไปติดฟิล์มกันรอยหน่อย ถ้าไม่อยากให้มันเป็นรอยมาก นี่ ช่องวางแก้ว2ตำแหน่ง ตรงนี้เปิดออกมาได้ เก็บของได้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็วางของได้ บริเวณด้านล่างเนี่ยก็จะมีช่องวางของ แล้วก็จะมี USB Type A 1ตำแหน่ง แล้วก็ USB Type C 1ตำแหน่ง แล้วก็เสียบเมม micro SD ได้ เบาะปรับไฟฟ้า แล้วก็มีดันหลังให้ ส่วนตัวเบาะเนี่ยผมว่านั่งดีกระชับเลย แล้วก็เนี่ยเห็นไหม เข้ารูป ทรงผมนี่แบบได้เลยนะ นั่งเหมือนคนขับรถไหม นี่นะ แล้วก็ belt สามารถปรับสูงต่ำได้ ส่วนตัวเบาะเนี่ยจะตกแต่งเป็นสี ออกแบบ แทนๆสีน้ำตาลอ่อนนะ BYD Seagull นะครับผมเป็นน้องเล็กของ BYD เลย ผมบอกได้เลยว่าผมขับวันนี้แล้วผมก็ประทับใจมากนะ เจ้าคันนี้ช่วงล่างด้านหน้าเขาจะเป็น MacPherson strut นะครับผม แล้วก็ช่วงล่างทางด้านหลังเนี่ยจะเป็น torsion beam แต่ว่าเวลาขับเจอผิวถนนเนี่ยค่อนข้างที่จะเก็บอาการดีได้ขับแล้วเนี่ยตัวรถมันเล็กคล่องตัวแต่ว่าด้วยความที่ผมเป็นคนตัวใหญ่เนาะพอไปนั่งข้างในแล้วรถมันก็จะดูแบบเล็กๆหน่อยแล้วก็ขาก็จะเบียดคอนโซลนิดหน่อยด้วยความที่มันเป็นรถเล็กนั่นเองนะแต่ผมบอกเลยว่าคันนี้น่าจะถูกใจสาวๆชาวออฟฟิศที่แบบใช้งานในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงล่างโอเคเลยนะเนี่ย ไม่แย่นะ นุ่มเฉย เก็บอาการดีเฉยถ้าแบบขับ เจอพื้นถนนไม่เรียบ นี่แบบถ้าแบบซื้อไปใช้ในเมืองนะแจ๋วเลยคันเล็กๆ ตัวรถนะครับผมคันนี้แบตเตอรี่จะติดตั้งอยู่ที่ 38.88 กิโลวัตต์อาวนะครับผมสามารถวิ่งได้ระยะทางต่อการชาร์จเนี่ยเคลมไว้ที่ 400 กิโลเมตรมาตรฐาน NEDC นะมาดูที่การตกแต่งครับการตกแต่งเนี่ยเห็นไหมตัวรถเขาจะเรียบๆไปอย่างเงี้ยนะด้านหน้าไม่ได้มีช่องอะไรตอนนี้รถสตาร์ทอยู่นะเสียงก็จะเป็นเสียงอย่างนี้เลยเสียงพัดลมทำงานบริเวณไฟหน้าก็จะเป็นแบบ LED projector นะครับผมด้านในเห็นไหม แล้วเขาก็จะไม่ได้เป็นการทำสีดำเงาอะไรนะมันก็จะมีคำว่า BYD Tech ข้างในก็จะเป็นสีพลาสติกธรรมดาอย่างนี้เลย ส่วนใบปัดน้ำฝนใบปัดน้ำฝนของเขาเนี่ยจะเป็นแบบก้านเดียวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ นี่ มิติตัวถังนะครับจะยาวอยู่ที่ 3,780 มิลลิเมตรกว้างอยู่ที่ 1,715 มิลลิเมตรแล้วก็สูงอยู่ที่ 1,540 มิลลิเมตรระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,500 มิลลิเมตรระยะต่ำสุดจากพื้นจะอยู่ที่ 155 มิลลิเมตรกำลังสูงสุดนะครับผมจะให้กำลังอยู่ที่ 55 กิโลวัตต์แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 135 นิวตันเมตรอัตราเร่งสูงถึง 100 km เอาไว้ที่ 13 วินาทีซึ่งด้วยความที่รถมันเล็กขนาดนี้กำลังที่เขาให้มามันก็ถือว่าเพียงพอในการใช้งานนะแล้วก็นี่ช่องชาร์จเขา จะอยู่ที่ฝั่งนี้ รองรับการชาร์จ DC กับ AC อันนี้จะเป็นช่องชาร์จแบบของจีนนะ ทีนี้กระจกมองข้างนะฮะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถล้อก็จะเป็นล้อ 16 นิ้วนะครับผมเป็นสีเทาดำแล้วก็จะมีการตกแต่งเนี่ยเป็นสี เงาอย่างนี้เลยจะได้ดิสเบรกทั้งหน้าทั้งหลังเลยแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีครีบระบายความร้อนมาให้ยางติดตั้งเป็นยางของหลิงหลงนะครับไซส์จะอยู่ที่ขนาด 175/55 R16 แล้วเขาก็จะมีคิ้วซุ้มล้อนะเป็นพลาสติกมาอย่างนี้เลย แต่มือจับประตูของเขาเนี่ยบอกเลยใหญ่ค่อนข้างใหญ่นะใหญ่เบิ้มเลยนะมือจับประตูเขา งานก็ ผมว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันบริเวณด้านข้างตัวรถนี่ เขาก็จะมีการตกแต่งมา จะเป็นพลาสติกนะอันนี้แล้วเขาก็จะมี ตัดนะเป็นงานสีตัวถังอยู่ตรงนี้ส่วนบริเวณด้านข้างนะครับเสาจะเป็นสีดำเงาส่วนบริเวณนี้จะไม่ได้เป็นสีดำเงานะ จะเป็นงานแบบธรรมดาแล้วก็จะมาตกแต่งเป็นสีดำเงาอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีลายตกแต่งด้านท้ายเนี่ยมีคำว่า Build Your Dream แต่ไม่แน่ใจนะว่าพอเข้ามาขายในไทยแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นเหมือนตัว Atto 3 หรือเปล่าที่เขียนแค่ว่า BYD เฉยๆไฟท้ายสไตล์รถยนต์ไฟฟ้ายุคใหม่เขาก็จะเป็นนี่เลยลากยาวเป็นแถบมาอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีการตกแต่งแล้วผมจะเปิดไฟเลี้ยวให้ดูนะครับ ดูที่ไฟเลี้ยวเลย เป็นไง ไฟเลี้ยวเขาก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะ นี่ บริเวณนี้น่าจะเป็นไฟถอย แล้วเขาก็จะมีการตกแต่ง เขียนว่า BYD Tech นะ อยู่ที่บริเวณข้างๆตรงนี้ ภายในนะครับผมก็จะมาพร้อมกับหน้าจอมัลติมีเดียขนาด 10.1 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto การตกแต่งเนี่ยจะเป็นแบบ two-tone เลยนะ ก็จะมีสีดำแล้วก็จะเป็นสีฟ้ามาอย่างนี้เลย ให้ความน่ารักมี Wireless Charge มาให้ แล้วก็ การเข้าเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนตัว Dolphin เลยนะ เขาก็จะเป็นเกียร์อย่างนี้เลย เข้าเกียร์นะครับ พวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction แต่พอเนี่ยเห็นไหมพอผมมานั่งด้านในเนี่ย รถเนี่ยค่อนข้างแคบเลยนะ แล้วก็จะมี USB Type A 1ตำแหน่งตรงนี้ มี Power Outlet ขนาด 12 โวลต์ 120 วัตต์ให้ตรงนี้ แอร์เขาก็ค่อนข้างเย็นอยู่นะ ส่วนกระจกมองหลังเนี่ยจะเป็นแบบปรับมือนะ ตัดแสงไม่อัตโนมัติ นี่ เฮ้ยเขายังให้นี่นะ ที่บังแดดแล้วก็มีกระจก มีไฟให้ เออ ดีดีดี อันนี้ผู้หญิงเนี่ยน่าจะได้ใช้เลย ตัวนี้ โอ้มีให้ทั้งสองฝั่งด้วย อันนี้ดี ไม่มี ที่เก็บแว่นนะ แต่มือจับเขาเนี่ยจะมีให้3ตำแหน่งนะ จะไม่มีแค่ตำแหน่งคนขับ ก็อันนี้คือเบาะนั่งแถวที่2นะ ผมบอกเลย อันนี้ผมขยับเบาะไปทางด้านหน้าแล้ว เพราะว่าถ้าเป็นแบบตำแหน่งที่ผมนั่งขับแบบเมื่อกี้ ผมนั่งไม่ได้ข้างหลังเนี่ย แต่อันนี้พอขยับเข้าไปข้างหน้าแล้วก็ เกือบติดเหมือนกัน ส่วน headroom เนี่ยจะเหลืออยู่ประมาณ 4 นิ้ว ก็ยังไม่เต็มฝ่ามือดีเนาะ โอเค มีช่องเก็บของให้ทางด้านหลัง เบาะก็นั่งถือว่าโอเคอยู่ครับ ไม่ได้แย่ ที่รองศีรษะนี่ก็มีให้2ตำแหน่งนะ มีช่องเก็บของบริเวณตรงนี้ BYD M6 นะครับผมเป็น MPV ไฟฟ้าของทาง BYD ซึ่งตัวรถเนี่ยสเปคเขาจะมีแบตเตอรี่นะครับผมอยู่ที่ 71.8 กิโลวัตต์อาวนะครับ สามารถวิ่งได้สูงสุด 500 กิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จมาตรฐาน NEDC กำลังสูงสุดอยู่ที่ 150 กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 310 นิวตันเมตร มิติตัวรถนะครับผมความยาวจะอยู่ที่ 4,710 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็กว้างอยู่ที่ 1,810 มิลลิเมตร สูงอยู่ที่ 1,690 มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,800 มิลลิเมตรนะครับผม และการชาร์จก็จะรองรับทั้ง AC แล้วก็ DC นะ ซึ่งการชาร์จเนี่ยนะครับจะรองรับแบบ DC สูงสุดอยู่ที่ 115 กิโลวัตต์ โดยใช้เวลา 40 นาทีนะครับผมชาร์จไฟตั้งแต่ 10% ถึง 80% แล้วก็ 28 นาทีในการชาร์จไฟตั้งแต่ 30% ถึง 80% นะครับผมรองรับการชาร์จกระแสสลับ AC อยู่ที่ 7 กิโลวัตต์นะครับสูงสุด แล้วก็การออกแบบของเขาเนี่ยหน้าตาเขาเนี่ยจะเป็นแบบสไตล์ Dragon Face คล้ายๆกับ ไอตัว Atto 3 อ่ะดีไซน์การออกแบบมันจะคล้ายๆกันนะครับผมแต่ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ มาดูที่บริเวณไฟหน้า นี่นะครับผม ไฟหน้าจะเป็นแบบ LED นะครับผมแล้วก็จะมีนี่เห็นไหม การตกแต่งด้านในก็จะเป็นสีเงินนะครับ แล้วบริเวณกระจังหน้านะครับผมก็จะเป็นสีโครเมียมที่เป็นแบบด้านๆแบบนี้ ซึ่งการออกแบบตรงนี้จะคล้ายๆกันกับ Atto 3 เลยนะ ก็จะเป็นแบบปิดเรียบไปเลย มีกล้องรอบคันมาให้ ตรงนี้นะครับผมก็จะมีช่องเข้าไปให้อากาศไล่เข้าไปได้นะ แล้วก็การตกแต่งจะเป็นสีดำเงา บริเวณนี้จะเป็นโครเมียมนะ แต่จะเป็นโครเมียมแบบเงาสะท้อนเลยตรงนี้ ส่วนล้อนะครับผมล้อก็จะเป็นล้อขนาด 17 นิ้วนะ แล้วก็จะเป็นแบบ two-tone มาเลยแบบนี้ครับผมยางจะติดตั้งมาเป็น GT มาให้ ขนาดยางจะอยู่ที่ 225 55 R17 นะครับ บริเวณกระจกมองข้างก็จะเป็นแบบ two-tone นะ ก็จะมีสีดำเงาบริเวณตรงนี้นะ แล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวมาให้ มีกล้องมาให้ ตัวนี้มีกล้องรอบคันอยู่แล้ว บริเวณเสาตัวรถนะครับผมก็จะตกแต่งเป็นสีดำเงา มือเปิดประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถ การตกแต่งนะก็จะเป็นสีโครเมียม แบบด้านๆมาแล้วก็มีคำว่า Space ตรงนี้บริเวณด้านท้ายนะครับผมก็ไฟท้ายของเขาการตกแต่งของเขานะครับ ก็จะเป็นโครเมียมแทงเข้ามาในไฟท้ายเลยอย่างนี้ ไฟเลี้ยวของเขาก็จะเป็นแบบ sequential เลยนะ ไล่ฝ้ามีให้นะครับผมที่ปัดน้ำฝนทางด้านหลังมีให้ ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่บริเวณนี้ เสาอากาศแบบ shark fin เซ็นเซอร์ทางด้านหลัง 4 ตำแหน่ง แล้วก็ทางด้านหน้า 4 ตำแหน่ง แล้วก็จะมีการตกแต่งเป็นสีโครเมียมบริเวณนี้ แล้วก็จะมีแบบตัดเป็นสีดำเงาหน่อยนะตรงนี้
การขับขี่ของรุ่นนี้ พวงมาลัยมีความคมกระชับ แต่ช่วงล่างจะค่อนข้างนุ่มสบาย แต่เมื่อนำมาขับในสนาม จะรู้สึกได้ถึงอาการโยนของตัวรถเวลาเข้าโค้งแรงๆ
สายออกเลย สุดถึง100ไป100เอ้ยยังวะ มันไอ้นี่นี่วะ100ยัง100มันก็จะไปแบบนุ่มๆเนียนๆนะคันนี้ MPV นะ คันนี้นะครับผม BYD Sealion เนี่ยสำหรับที่ขับวันนี้ผมรู้สึกชอบคันนี้มากที่สุดเลยนะคันนี้แบบผมรู้สึกว่าขับสนุกนะ แล้วก็แบบคันนี้เป็นพวงมาลัยขวาแล้ว คันนี้นะครับผมจะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 390 กิโลวัตต์นะครับผมแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 670 นิวตันเมตร มอเตอร์หน้าจะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 160 กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุดมอเตอร์หน้าจะอยู่ที่ 310 นิวตันเมตร มอเตอร์หลังจะอยู่ที่ 230 กิโลวัตต์ และแรงบิดจะอยู่ที่ 360 นิวตันเมตร อัตราเร่ง0ถึง100นะครับเคลมไว้อยู่ที่ 4.5 วินาที ความจุแบตเตอรี่สูงสุดอยู่ที่ 82.5 กิโลวัตต์ฮาวนะครับผม ระยะทางวิ่งต่อ 1 ชาร์จเนี่ยจะอยู่ที่ 140 กิโลเมตร มาตรฐาน NEDC นะครับผมมิติตัวรถนะครับ ความยาวจะอยู่ที่ 4,830 มิลลิเมตรกว้างอยู่ที่ 1,925 มิลลิเมตรแล้วก็สูงอยู่ที่ 1,620 มิลลิเมตรนะครับผมระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,930 มิลลิเมตรช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นแบบปีกนกนะครับผมและด้านหลังจะเป็นแบบ multi-link นะครับผมทำให้เวลาขับขี่เนี่ยควบคุมได้อย่างแม่นยำแล้วก็นุ่มนวลนะครับ แล้วก็รองรับการชาร์จแบบกระแสตรงนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 150 กิโลวัตต์นะครับผมแล้วก็แบบ AC จะอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์สำหรับดีไซน์นะครับผมทางด้านหน้าถึงจะเป็น SUV แต่ก็มีความโฉบเฉี่ยว แล้วก็มีความเป็นสปอร์ตนะ บริเวณไฟหน้านะครับผมจะเป็นไฟหน้ามีไฟ daytime อยู่ตรงนี้ การตกแต่งบริเวณไฟหน้าด้านในเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงิน แล้วเขาก็จะมีเหมือนเกล็ดมังกรนะข้างในการตกแต่งของเขาอะล้อจะเป็นล้อ two-tone นะครับผมขนาด 20 นิ้วนะ แล้วก็ขนาดยางเนี่ยจะอยู่ที่ 245 45 R 20นะครับเป็นยางของ Michelin Pilot Sport EV นะครับผมมือจับประตูของเขาจะเป็นแบบซ่อนนะ เวลาเราจะเปิดเนี่ยมันก็จะยื่นออกมาแบบนี้นะ ส่วนเวลาเราปิดไปแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถพับเก็บเข้าไปได้ บริเวณชายทางด้านล่างก็จะมีการตกแต่งนะครับผมเป็นสีดำนะ แล้วก็จะมีสีเงินคาดแถบมาอย่างนี้เลย ด้านท้ายมันจะมีความ slope มาอย่างนี้นะ มันจะมีความคล้ายๆ แบบคูเป้หน่อย กระจกทางด้านหลังนะครับเขาจะทำเป็นสีดำแบบเต็มบานมาเลยนะ แล้วก็มันจะเข้ากับการตกแต่งสีดำเงาที่เขาทำมา เชื่อมจากบริเวณกระจกทางด้านข้าง เชื่อมมา ตรงนี้จะเป็นการตกแต่งแล้วมันก็จะเข้ากันกับกระจกสีดำไปเลย ผมว่ามันดูเท่มากอันนี้ แล้วก็จะมีเหมือนเป็น ducktail ขึ้นมาหน่อยๆ เป็นสีดำเงา ไฟท้ายนะครับผมไฟท้ายเขาก็สไตล์นี้อยู่แล้ว ลากยาวเป็น LED เชื่อมกัน แล้วก็มีคำว่า BYD การตกแต่ง diffuser ทางด้านล่างเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะสวย มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 ตำแหน่งนะ แต่เขาจะเป็นงานเหมือนพลาสติกไม่ได้มีการตกแต่งเป็นสีดำเงาอะไร
ช่วงล่างจะมีความ firm กระชับ เข้าโค้งและควบคุมได้ดี บวกกับพวงมาลัยที่ให้มา handling ควบคุมได้ง่าย ทำให้ตัวรถขับสนุก อัตราเร่ง 0 ถึง 100 เคลมไว้ที่ 4.5 วินาที ก็สามารถทำได้จริงๆ
100ครับ ไปอุ้ย100แล้ว โคตรเร็ว โอ้ดึงอยู่นะ คันนี้ดึงอยู่นะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการมาทดสอบขับในวันนี้ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ ผมอัศนีพุทธอุดม และทีมงาน MassAutoCar ทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ